สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อศูนย์วัดบางจากใช่ไหมครับ
ศูนย์วัดบางจากค่ะ ใช่ค่ะ
ครับขอประทานโทษครับอยากจะขอรบกวนสอบถามเรื่องการยืมอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะครับ
สถานที่นี้นะคะจะเป็นโครงการบรรเทาทุกข์ปันใจปันสุขค่ะ เป็นหน่วยงานที่ให้บริการเกี่ยวกับเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้ผู้ป่วยที่ติดเตียง ผู้ป่วยยากไร้ ผู้พิการ และก็ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงค่ะ ให้บริการยืมฟรีนำกลับไปใช้ที่บ้าน เลิกใช้ก็เอามาคืนค่ะ
แล้วสมาชิกในกลุ่มเรานี่ที่มาทำงานค่ะ อายุเท่าไหร่กันบ้างคะ
อายุน้อยที่สุดนะคะ ไม่ต้องทายป้าแดงจะเฉลยเลยก็คือ หกสิบเอ็ด จะย่าง หกสิบสอง และอายุมากที่สุด เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ เรามีสมาชิกทั้งหมดค่ะ ประมาณเกือบ ยี่สิบ คนค่ะ วัยอ้อๆทั้งนั้นเลยค่ะ ที่นี้นะคะจะมีสามหมวดใหญ่นะคะ หมวดแรกเนี่ยจะเป็นหมวดเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ เช่นเตียง ที่นอนลม เครื่องดูดเสมหะ เครื่องผลิตออกซิเจน ถังออกซิเจน หรือแม้แต่กายอุปกรณ์พวกรถเข็น walker อะไรพวกนี้ค่ะ ก็มีประมาณอย่างละนะคะ เกินหนึ่งร้อยค่ะ ส่วนที่ขาดมากๆในกลุ่มนี้ก็คือเตียงค่ะ เพราะทุกรายที่มายืมนี่จะเป็นเตียงเลยค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นเครื่องผลิตออกซิเจน แล้วก็ที่นอนลม ประเภทที่สองก็จะเป็นพวกวัสดุสิ้นเปลืองใช้แล้วหมดไปนะคะ ถ้าผู้ป่วยให้อาหารทางสายยาง สิ่งที่เขาต้องมีเลยก็คือถุงอาหารสายอาหารไซลิงเนี่ยค่ะ ถ้าใช้ออกซิเจนก็จะมีสายออกซิเจน สายดูดเสมหะ ผ้าอ้อม แล้วก็อุปกรณ์ทำแผล ประเภทที่สามเนี่ย อันนี้เราจะเป็นประเภทยานะคะ แต่ถ้าเรามองว่ายาเนี่ย เราไม่ได้เป็นหน่วยที่แบบบริการจ่ายยาไม่ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นยาที่ใช้ในกลุ่มของผู้ป่วยติดเตียงจริงๆ ก็จะเป็นยาที่ผู้ป่วยใช้ประจำซึ่งคุณหมอสั่ง ซึ่งตรงเนี้ยมีพี่พัฒน์กับป้าแดงเป็นพยาบาลเราก็จะรู้ว่าอ๋อเราควรจะจ่ายยานี้ให้คนไข้ในประเภทไหน ป้าแดงเป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะทำงานมา สามสิบแปด ปี แล้วเกษียณมาตรงนี้ก็ สาม ปีแล้วนะคะ
มันจะเป็นหัวขาวอะ เบอร์สิบอ่าอันนี้เบอร์สิบ
ตอนที่มาทำเรื่องของธนาคารเครื่องมือแพทย์ให้ยืมเนี่ยค่ะก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ตอนที่ทำงานอยู่ที่ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชมทานนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราไปคุยกับญาติอะค่ะ ก็มักจะเจอปัญหาอยู่สามเรื่อง หนึ่งก็คือไม่มีคนดูแล อันที่สอง ถึงจะดูแลได้แต่เขาก็ไม่มีตังค์ซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่เราแนะนำอย่างเช่น กลับไปต้องมีเตียงนะ เครื่องดูดเสมหะ หรือว่าต้องมีอุปกรณ์ต่างๆ สุดท้ายเลยก็คือเขารู้สึกว่าเขายังทำไม่เป็น เพราะฉะนั้นสามอย่างเนี่ยป้าแดงก็ต้องไปคุยและสร้างความเข้าใจและทำยังไงให้เขาอะเหมือนกับ ยอมรับแล้วก็จะนำคนไข้กลับบ้านเนาะ ป้าแดงโชคดีที่ว่าพี่พัฒน์เนี่ยเป็นพยาบาลเกษียณและพี่เขาอยู่ห้องฉุกเฉินมาก่อน เขาก็ทำงานด้านของการดูแลผู้ป่วยเหมือนเรา อันนี้ก็คือรับบริการตั้งแต่ต้นจนจบทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อศูนย์วัดบางจากใช่ไหมครับ
ศูนย์วัดบางจากค่ะ คนไข้อยู่ที่ไหนคะ
อ๋อคนไข้อยู่แถวแถวนนทบุรีครับ
ป่วยเป็นอะไรคะ
คนไข้เจาะคอครับ
ก็อยู่ที่นี่ก็คือดูแลทุกอย่างอะตั้งแต่ของมีของเข้ามาแล้วก็คัดแล้วก็ทำความสะอาดให้พร้อมใช้ แล้วก็รับบริการผู้ที่มายืมของให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้เครื่องชนิดต่างๆอะค่ะ เครื่องดูดเสมหะนะ อันนี้เป็นกระบอกรองรับเสมหะ
พี่พัฒน์เองซึ่งเป็นพยาบาลฉุกเฉินเนี่ยค่ะ พี่พัฒน์ก็จะสัมผัสหรือได้เห็นกับผู้ป่วยที่มีภาวะฉุกเฉิน ไม่ว่าจะนอกโรงพยาบาลหรือว่าที่เอาเข้ามาในโรงพยาบาล มันอยู่ในสายเลือดเนาะ พอพี่พัฒน์เกษียณ พี่พัฒน์ก็นึกถึงป้าแดงว่าเออเรามาช่วยกันไหม ก็เลยชวนป้าแดงมา ป้าแดงก็เลยชวนทีมมาร่วมงานตรงนี้ค่ะ
แล้วอย่างนี้มีคนยืมไปแล้วไม่คืนมีไหมคะ
ยังไม่เจอนะ สมมติครบเวลา เราอาจจะโทรไปถามว่ายังใช้อุปกรณ์อยู่ไหม อุปกรณ์สมบูรณ์ใช้ได้ปกติไหม เพราะอย่างหนึ่งก็คือเราจะบอกไปว่าจะมีคนมาลงทะเบียนเพื่อรอยืมสิ่งเหล่านี้ ถ้าเลิกใช้แล้วก็รบกวนเอามาคืนหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีลุง อันนี้สำคัญที่สุดโลจิสติกกับซ่อมบำรุงอุปกรณ์ อันนี้ก็จะเป็นช่างหนุ่มเนาะ จริงๆชีวิตช่างหนุ่มเนี่ยก็ผ่านวิกฤตมาหนักๆมาสองครั้งค่ะ ครั้งแรกเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยเขาเคยถูกไฟดูดเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าร่างกายอ่อนแรงแล้วก็ติดเตียงไปเลยประมาณหกเดือน ซึ่งครอบครัวของเขาภรรยากับลูกเนี่ยก็ช่วยดูแล พอหลังจากนั้นมาอีกประมาณสิบห้าปี ช่างหนุ่มตกจากหลังคาบ้านทำให้กระดูกหัก อันนี้รักษานานเลยค่ะสองปีที่นอนติดเตียง เขาก็จะเหมือนกับเข้าใจถึงชีวิตของผู้ป่วยติดเตียงทั้งครอบครัวเนาะ เพราะฉะนั้นพอเขาประสบกับผู้ป่วยต่างๆเนี่ยเขาจะรู้สึกเข้าใจลึกซึ้งถึงถึงจิตใจ แล้วก็ครอบครัวของเขาก็จะเหมือนเอื้อเอื้อต่อการไปทำงาน
อาจารย์อุ๊ครับซ่อมเตียงหน่อย อุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยเวลาเราได้รับมานะครับไม่ว่าจะเป็นเตียงวีลแชร์หรือ walker เราก็จะมาตรวจสอบ คุณภาพว่าคุณภาพนี้เป็นอย่างไร เนี่ยเดี๋ยวเราใส่ขาล็อกตัวนี้ ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนนี่ ที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็คือจะเป็นพวกเครื่องผลิตออกซิเจนเครื่อง suction อุปกรณ์เหล่านี้จะต้องใช้วิศวกรทางเทคนิคไม่ใช่ว่าใครก็ซ่อมได้นะครับ ล้อหน้า ครับ
ประมาณโลหน้าแปดนิ้วอะครับ
ครับแปดนิ้วเปลี่ยนไปเลยครับเปลี่ยนไปเลย การที่เราจะให้ บุคลากรที่มายืมของไปให้กับผู้ป่วยเนี่ย นะไปใช้เนี่ยเราต้องคำนึงด้วยว่าของที่เราให้ไปเนี่ย ผู้ป่วยใช้แล้วปลอดภัย ใช้แล้วต้องดีขึ้นไม่ใช่ใช้แล้วตายเรารู้ว่า ใครดูแลอุปกรณ์ตรงไหนใครมีใบวิศวกรใครออกใบการันตีเครื่องนั้นได้เราก็เอาตรงเนี้ยไปให้เขา ดูแล
สวัสดีครับป้าแดงครับวันนี้ผมเอาที่นอนลมกันแผลกดทับมาบริจาคให้ทางทีมงานป้าแดงครับ
สุดท้ายเลยเฮียวิวัฒน์ท่านผลิตที่นอนลมท่านก็เลยรับผิดชอบดูแลที่นอนลมเลยแต่ไม่ใช่ดูแลเฉพาะของยี่ห้อของเฮียเนาะ ท่านอื่นอาจจะมีหลายๆยี่ห้อเฮียดูให้เราหมด
คือเรากาขึ้นมา หลอนตรงนี้คือรักษาและป้องกันแผลกดทับ
จริงๆเฮียวิวัฒน์เป็นเท่าแก่นะคะ ท่านทำเป็นเจ้าของกิจการทำที่นอนลมเฮียทำมาประมาณสามสิบปีมาถึงตรงนี้แต่ก่อนที่จะเจอเฮียครั้งสุดท้ายที่มาเป็นจิตอาสาร่วมกันก็ช่วงโควิดก็ประมาณ สี่ห้า ปี ตอนนั้นเฮียบอกว่าเฮียจะเลิกทำละ เพราะว่าลูกชายก็มีการมีงานทำไม่ได้มารับช่วงต่อ เราก็เลยบอกชวนว่าเฮียเฮียจะเลิกทำไมเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อผู้ป่วยนะที่ทำมาเฮียมาเป็นจิตอาสาไหม เราก็บอกว่านี่ไงเวลาเฮียมาดูแลเรื่องที่นอนลมที่มันชำรุด หรือว่าเวลาเฮียลงพื้นที่ลงก็ไปแนะนำคนไข้ใช้ อย่างทุกวันนี้เฮียก็ยังทำในเรื่องของที่นอนลมอยู่แต่เฮียไม่ได้เน้นเรื่องของรายได้หรือธุรกิจนะคะ เฮียจะเน้นในเรื่องของว่าทำที่นอนลมเพื่อไปช่วยเหลือคนไข้
ผมออกเดินทาง ไปทั่วประเทศ ผมไปมาหมดแล้ว ก็เห็นความจำเป็น ในสิ่งที่แบบว่า คนไข้บางรายเขาไม่มีเงินจริงๆอ่ะนะ ผมเจอสภาพพวกนี้เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะ ซื้ออุปกรณ์ทางด้านนี้ได้ เราก็ support ไอ้เกี่ยวเรื่องที่นอน คนที่ลำบากที่สุดก็คือคนดูแล จะทำยังไงให้เขาแบบว่ามีความสะดวกสบายมั่ง โดยที่ว่าค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด
ความตั้งใจแรกเลยนะคะป้าแดงว่าจะหยุดหยุดงานด้านการบริการทุกอย่างก่อน เพราะมันก็ทำงานมานานมากแล้วก็ในชีวิตราชการก็สามสิบกว่าปี กะกับแฟนป้าแดงอะกับลุงอะค่ะว่าเราจะไปอยู่สวน ตอนนั้นเรามีสวนอยู่ที่สุพรรณอู่ทอง แต่พอออกไปจริงๆอะค่ะ โทรศัพท์จะเข้ามาทุกวัน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอออะในเมื่อตัวเรามัน ถ้าเทียบกับคนหลายๆคนน่ะเรายังมีโอกาสรู้จักคนที่เขาอยากบริจาค เพราะเขาเชื่อถือเราหรือว่าเขารู้ว่าเราทำอะไร แล้วพอมองหันไปที่ทีมอะค่ะ ทีมคือทีมจิตอาสาเกือบยี่สิบชีวิตเนี่ย ทุกคนก็เหมือนกับ ไม่ได้แก่หรือว่าไม่ได้ที่เจ็บป่วยอย่างเงี้ย ทุกคนก็ยังป้า มาทำกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่วัดเนี่ยจะโชคดีตรงที่ หลวงพ่อท่านเคยมีบารมีเกี่ยวกับการคนมาทำบุญวัดบางจากเนาะ พอแต่ละคนมาเขาก็จะมาหยอดตู้ทำบุญศาลเจ้าทำบุญช่วยผู้ป่วย ช่วยผู้ยากไร้ก็มาหยอดทีละร้อย หรือบางส่วนเนี่ยป้าแดงจะจัดกิจกรรมจับฉลากการกุศล เอาของที่เราได้มาจากที่การแบ่งปันเนี่ยค่ะ เสื้อผ้าของเครื่องใช้ในบ้าน ยี่สิบบาท แต่เขาก็จะได้ของที่เกินราคา ยี่สิบบาท เสร็จแล้วพอเงินพวกนี้เราก็เอามาบริหารจัดการ อันที่หนึ่งเลยค่ะ เราเอามาซื้ออย่างผ้าอ้อมอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอะไรที่ใช้แล้วหมดเปลืองมันไม่กลับคืนมาไงคะ ถ้าคนไม่มีสตังค์พี่พัดเขาจะให้ฟรีป้าหงาจะให้ฟรี แต่คนพอมีสตังค์เราจะบอกเขาบอกว่าช่วยซื้อแต่เราจะขายในราคาต้นทุนนะ หรือไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆอ่ะ ป้าแดงก็คอนแทคกับบริษัทที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยเขาจะดูแลหลังการขายเวลาเรามีปัญหาเราก็บอกเขาเขามาช่วยดูเขาบริการเราฟรีเพราะเขาเห็นว่าเราทำเพื่อผู้ป่วย
ตัวนี้ตัวเขาเรียกว่าสามทางที่ให้ลมมันเข้า พอเราพลิกมาปุ๊บไอ้นี่มันดันกัน
ค่ะ ตอนที่คุณหมอบอกว่าเขาจะต้องกลับบ้าน แล้วคุณหมอบอกว่าจะต้องเตรียมสถานที่ รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ทีนี้ก็ไป search ดูแต่ละรายการที่คุณหมอบอก แค่สี่รายการนี้โอ้โห เป็น ประมาณเป็นแสนอะ ซึ่งณขณะนั้น เราก็ต้องคิดแล้วว่าถ้าเราซื้อ เงินที่เราจะต้องไปซื้อนั่นก็คือหมดละ คือเครียด เพราะว่าเราเราเหมือนคิดคิดแบบเราจะต้องไปหาตรงไหนหรืออะไรอะไรเงี้ย
สมมุติเขาพักอีนะแล้วเขาก็ใส่ลงไปจะลึกจะตื้นขึ้นอยู่กับว่าเสมหะมันอยู่ระดับไหน
สุดท้ายมาได้ยืมอุปกรณ์ที่ศูนย์ป้าแดงได้ยืมอะไรมาบ้างคะ
อ๋อก็ที่ที่ศูนย์ป้าแดงเขาก็จะมีทั้งทั้งเซตเลยค่ะ ก็คือให้ยืมมา ก็เขียนใบคำร้องอะไรไปอะไรเงี้ยค่ะ ช่วยลดค่าใช้จ่ายจากที่เราจะต้องเสียเกือบแสนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปยืมตรงส่วนนั้นมา
น้องเป็นคนคลอดก่อนกำเนิด หกเดือนกับห้าวัน น้ำหนักออกมาเก้าขีด แล้วก็อยู่ ไอ ซี ยู เลย แต่ตอนนั้นย่าก็เหมือนอยากจะเป็นซึมเศร้า อยากจะฆ่าตัวตาย อยากแบบคิดหลายเรื่องไง แล้วเงินก็ยังต้องติดโรงพยาบาล เขาก็ต้องผ่อนให้เขา เราคิดว่าน้องนี่อยู่ได้ไม่ถึงเดือน ที่หมอเขาตีมาแล้ว อะไรมาแล้วด้วย ความหวังเราก็ไม่มีตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วก็มาได้พวก พี่แดง เฮียวิวัฒน์ แล้วก็ อาจารย์ชัยวัฒน์ได้เข้ามา เสริมกันเข้ามา เพื่อเป็นกำลังใจให้ย่า อยู่ได้ทุกวันนี้
เก่งมาก เป็นญาติที่ทรหดอดทน พวกเราก็ขอเป็นส่วนน้อยๆที่มาเป็นแรงใจให้ญาติ
ก็คือเร็วๆนี้ค่ะเขาให้อาหารทางสายยางเขาไม่มีความรู้ถึงเขาจะเรียนรู้จากโรงพยาบาลเขาก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่ในวันนั้นที่เขามาเนี่ย เขาน้ำตาซึมมาแล้วก็พูดเสียงสั่นตลอดเขาพยายามจะกลั้นน้ำตา ก็จับมือเขาว่ามีอะไรจะคุยไหม บอกงี้เขาก็ร้องไห้ทันทีเลย เขารู้สึกทุกข์ใจมากเขาจะดูแลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อยๆอธิบายไปว่าวันแรกๆอ่ะคุณจะรู้สึกมันยาก นะแต่วันในวันต่อๆไปคุณจะชินและคล่องมากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว
จริงๆเราเป็นกลุ่มมดงานเล็กๆเนาะแต่สิ่งที่เราทำป้าว่ามันก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันหลังจากที่ป้าเกษียณมาเนี่ยหนึ่งป้ามาสร้างตรงนี้หรือว่ามาร่วมงานกับสมาคมกู้ชีพบัวเพชร ทำศูนย์ตรงนี้สำเร็จมาได้ปีกับอีกห้าเดือนเนี่ยสองเราไปสร้างศูนย์ที่ วัดเขมชัยราม อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรสำเร็จเมื่อเดือนกรกฎานี่แค่ไม่กี่เดือนเนี่ยเขาให้บริการคนไข้ได้เป็นร้อยอันที่สาม เราสามารถไปโคกับสองศูนย์คือศูนย์วัดศรีโควนารามกับวัดทับพ้อเอาอุปกรณ์เครื่องมือไปเสริมแรงเขา
ไม่เหนื่อยเหรอคะทำแบบนี้เพราะว่าเกษียณแล้วหลายๆคนบอกว่าถึงวัยที่ต้องพักผ่อนแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าช่างหนุ่มยังออกไปนู่นไปนี่ไปขับรถไปส่งของไปซ่อม
ก็เรียกว่าเป็นการไปเที่ยวได้บุญ แต่ถ้าเกิดเราไปทำว่าโอ้ยเราเหนื่อยเราเหนื่อยเราทำเพื่ออะไร เราก็ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกันแต่การที่เราไปเนี่ยแล้วเราไปสร้างเครือข่ายเราไปสร้างศูนย์เราไปให้ความรู้แล้วเขาหลุดพ้นจากสิ่งที่เขาเขาลำบากแค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว
จริงๆน่าจะได้พักนะแต่เรารู้สึกว่า ศักยภาพที่เรามีอยู่ในความสามารถไม่ว่าจะเป็นความรู้อะไรต่างๆเนี่ย เราน่าจะ ทำประโยชน์อะไรได้มากกว่านี้ก็ในขณะเดียวกันก็ยังช่วยสอน ปั๊มหัวใจไปด้วย ช่วยงานโรงพยาบาลไปด้วย
วัยเกษียณของคนนะผมบอกเลยนะถ้าเราอยู่นิ่งเมื่อไหร่นะไอ้นั่นคือโรคถามหาแล้วถ้ายังขับรถได้สายตาดี หัวใจยังเต้นปกติความดันเบาหวานไม่มีทำต่อไปเถอะบางทีเดินไปหาคนไข้ตามทุ่งนาเงี้ยตามชนบทเนี่ยเป็นกิโลเลย ก็ถือว่าเราออกกำลังกายแล้ว ต้องทำยังไงยังไงทำจนถึงนาทีสุดท้ายอ่ะ
ป้าแดงกล้าที่จะพูดแบบ เปิดอกและเต็มปากได้ว่า เราช่วยผู้ป่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆและเราจะนำสิ่งของหรือเงินทองที่ท่านเอามาบริจาคเราเนี่ย ให้เกิดประโยชน์และเกิดคุณค่าต่อสังคมเรามุ่งมั่นและตั้งใจ เราจะไปสร้างเครือข่ายตั้งใจกันไว้เลยว่าสี่ภาคเนี่ยจะให้เกิดทุกภาคแล้วถ้ามีที่ไหนสนใจอยากทำบอกเราค่ะเราจะเอาโมเดลของเราเนี่ยไปขยาย